แนะให้กินอาหาร 5 ชนิด ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็ง ทำความสะอาดปอดได้ดีมากๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อวัยวะทุกส่วนภายในร่างกายจะมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะปอด เพราะปอดเป็นอวัยวะสำคัญ ที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยฟอกอากาศให้กับร่างกาย และมีความสำคัญต่อระบบทางเดินหายใจของเราด้วย ดังนั้นเราจึงไม่ควรปล่อยให้ปอดได้รับอันตรายใดๆ ที่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดเป็นโรคปอดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืด โรคปอดอักเสบ หรือแม้แต่โรคมะเร็งปอด และแน่นอนค่ะ วันนี้สุดติ่งก็ได้นำ 5 สุดยอดอาหารใกล้ตัว ที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรงมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ อีกทั้งอาหารเหล่านี้ยังมีประโยชน์ที่ดีต่อร่างกาย ทั้งช่วยบำรุงและป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้หลายโรคอีกด้วย งั้นไม่รอช้ากันค่ะ ตามไปเช็คกันเลยดีกว่าว่ามีอาหารชนิดใดบ้าง 1. ขิง ขิงจัดว่าเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่ทั้งนำมาเป็นส่วนประกอบในอาหารได้ หรือจะนำมากินแบบสดๆเพื่อช่วยบำรุงร่างกาย รวมไปถึงนำมาทำเป็นเครื่องดื่มดื่มอุ่นๆ ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่เบาเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ การดื่มน้ำขิงอุ่นๆ จะช่วยให้อาการที่เป็นอยู่ดีขึ้น พร้อมทั้งช่วยขับเสมหะได้เป็นอย่างดีด้วย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นขิงเป็นสมุนไพรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายได้รับนั้น จะมีสรรพคุณช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ และขิงยังมีสารเคมีธรรมชาติ ที่จะทำหน้าที่เข้าไปกระตุ้นเอนไซม์กลูตาไทโนเอสทรานสเฟอเรสซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่ง เมื่อร่างกายได้รับก็จะมีส่วนช่วยลดโอกาสการเกิดเซลล์มะเร็งร้ายในร่างกายได้ ดังนั้นขิงจึงจัดว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และไม่เพียงแค่นี้ ขิงยังมีสารจิงเกอรอลที่มีฤทธิ์รุนแรงกว่ายาแอสไพรินเสียอีก ขิงจึงเป็นสมุนไพรที่มีส่วนช่วยต้านการอักเสบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในร่างกายได้ด้วย ถ้าหากเลือกดื่มน้ำขิงให้ได้บ่อยๆ ก็จะช่วยป้องกันการอักเสบในร่างกาย พร้อมกับช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้อีกทางหนึ่งเลยล่ะค่ะ 2. หัวหอมใหญ่ สำหรับหอมหัวใหญ่ซึ่งเป็นหนึ่งในพืชตระกูลหัวที่มีให้กินตลอดทั้งปี แถมยังมีราคาที่ไม่แพงด้วย และสำหรับหอมหัวใหญ่นั้นจะนิยมนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆ แถมยังเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์และเควอร์ซิทิน ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้จะมีส่วนช่วยลดการอักเสบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในร่างกายได้เป็นอย่างดี และไม่เพียงแค่นี้ หอมหัวใหญ่ยังมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์สูงมาก ซึ่งสารชนิดนี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ ดังนั้นหอมหัวใหญ่จึงเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันการอักเสบและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ รวมไปถึงมีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยลดระดับไขมันในเส้นเลือด และช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ก็อย่าลืมกินหอมหัวใหญ่ให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ และรวมไปถึงหอมแดงด้วย เพราะหอมแดงนอกจากจะมีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพไม่ต่างไปจากหอมหัวใหญ่แล้ว โดยเฉพาะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้เช่นกัน อีกทั้งหอมแดงยังมีกลิ่นหอมระเหย ที่มีส่วนช่วยให้ระบบทางเดินหายใจดีขึ้น จึงช่วยลดปัญหาอาการไข้หวัดได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ 3. กระเทียม กระเทียมมักจะเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มความหอมให้กับเมนูจานนั้นๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งสรรพคุณเด่นๆของกระเทียมก็คือจะมีส่วนช่วยต้านการอักเสบได้นะคะ อีกทั้งกระเทียมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าอัลลิซิน ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในกระเทียมนี้จะมีคุณสมบัติปล่อยกรดชนิดหนึ่งออกมา ซึ่งกรดที่ถูกปล่อยออกมานี้จะมีสรรพคุณสามารถฆ่าอนุมูลอิสระในร่างกายของคนเราได้ ดังนั้นกระเทียมจึงเป็นสมุนไพรที่กินแล้วจะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ และไม่เพียงแค่นี้ กระเทียมยังจัดว่าเป็นสมุนไพรที่มีความน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือกระเทียมจะมีไฟเบอร์อยู่2ชนิดด้วยกัน ทั้งไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำและชนิดไม่ละลายน้ำ ซึ่งไฟเบอร์นอกจากจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดีแล้ว ถ้าหากร่างกายได้รับไฟเบอร์ทั้ง2ชนิดนี้บ่อยๆ ก็จะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ เห็นไหมล่ะคะว่ากระเทียมเป็นสมุนไพรที่ควรเลือกกินให้ได้บ่อยๆ จะช่วยให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งได้เกือบทุกชนิดกันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำว่าให้เลือกกินแบบสดๆ จะดีกว่าแบบปรุงสุกนะคะ เพราะเมื่อกระเทียมโดนความร้อน คุณค่าทางสารอาหารที่อยู่ในกระเทียมก็จะลดน้อยลงนั่นเองค่ะ 4. บรอกโคลีรู้หรือไม่คะว่าบรอกโคลีคือผักที่มีวิตามินซีสูงมาก แถมยังเป็นผักสีเขียวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิดด้วยกัน โดยสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายได้รับจากผักบรอกโคลีนั้น หลักๆเลยก็จะมีสรรพคุณช่วยลดการเสื่อมของเซลล์ พร้อมกับช่วยลดการอักเสบที่จะเกิดขึ้นในร่างกายด้วย และที่สำคัญผักบรอกโคลีจะมีสารซัลเฟอราเฟน ซึ่งสารตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นสารที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด และมะเร็งต่อมลูกหมาก โดยสารซัลเฟอราเฟนจะทำหน้าที่เข้าไปยับยั้งเอนไซม์ชนิดหนึ่ง ที่มีส่วนในการพัฒนาเซลล์มะเร็งร้ายให้หยุดการทำงานลง จึงเป็นการช่วยลดความเสี่ยงไม่ให้เซลล์มะเร็งร้ายลุกลามในร่างกาย อีกทั้งสารชนิดนี้ยังมีส่วนช่วยกำจัดแบคทีเรียอันเป็นเชื้อโรคที่เป็นบ่อเกิดของการอักเสบในกระเพาะอาหาร จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้อีกด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผักสีเขียวอย่างบรอกโคลีเป็นผักที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้ แถมยังมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพในด้านอื่นๆไปพร้อมๆกันได้ด้วย ทั้งช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงสมอง ลดน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยชะลอวัย และยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วยค่ะ 5. แครอทสำหรับแครอทผักสีส้มที่เรียกได้ว่าสามารถนำมาดัดแปลงเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆ และผักแครอทจะมีวิตามิน A ในปริมาณที่สูงมาก โดยวิตามิน A เป็นสารอาหารที่จะทำหน้าที่ช่วยป้องกันอาการหอบหืด พร้อมกับช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง และที่สำคัญผักแครอทจะอัดแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระทั้งสารเบต้าแคโรทีน และฟานคารินอล โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟานคารินอล ซึ่งสารชนิดนี้จะมีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว โดยเฉพาะมะเร็งปอด พร้อมทั้งยังทำหน้าที่ช่วยขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกายได้ดีอีกด้วย และไม่เพียงแค่นี้ ถ้าหากเลือกกินแครอทให้ได้บ่อยๆ หรือกินให้ได้เป็นประจำทุกวัน นอกจากจะช่วยให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งได้แล้ว แครอทยังเป็นผักที่มีสารอาหารที่ดีต่อร่างกายมากมาย จึงมีส่วนช่วยบำรุงสายตา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยรักษาสมดุลระดับน้ำตาลในเส้นเลือด ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ช่วยบำรุงผิวพรรณ และช่วยชะลอแก่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ